ก็มาดิครับ Go with Wi ขอพาไปพักผ่อนกันที่คาวากุจิโกะครับ ไปดูคุณฟูจิซัง 2 วัน 1 คืน แล้วก็พักผ่อนกันที่โรงแรม Mifujien ครับ โรงแรมสุดปังกับวิวคุณฟูจิซังตลอดเวลาเลยครับ การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางด้วยรถไฟครับ เริ่มต้นที่สถานีสนามบินนาริตะครับ โดยใช้พาสโตเกียวไวครับผม ออกจากสถานีสนามบินนาริตะประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ ด้วยนาริตะเอ็กเพรส ขบวนรถไฟสุดเร็วครับ จากสนามบินนาริตะเข้าเมืองโตเกียวครับ เมื่อเช้าก็ยังไม่ค่อยได้กินอะไรก็เลยแวะซื้อข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อที่สนามบินครับ สามารถเอามากินบนรถไฟได้เลยนะครับ ไม่ผิดนะครับ แล้วก็ยังมีโต๊ะวางกล่องข้าว สามารถกินข้าวได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ บนรถไฟเนี่ยมีบริการ Wi-Fi ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นรถไฟที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารเยอะแยะมากดีมาก อันนี้พามาดูห้องน้ำห้องท่าเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นอ่างล้างมือนะครับ แล้วก็มีกระจกด้วย อีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องส้วมครับ ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยครับ ค่อนข้างสะอาดดีเลยครับ ระหว่างทางเราก็ได้ดูวิวไปเรื่อยๆครับ อากาศแจ่มใสดีเลย มองเห็นโตเกียวสกายทรีไกลๆด้วยนะครับ
Will soon make a brief stop at Shibuya, SB1.
เราใช้เวลาเดินทาง จากสนามบินนาริตะไปถึง
Passengers changing Line
สถานีชินจูกุประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
and
ก็ถือว่ารวดเร็วดีเลยครับ
本日は JR。
นี่ครับ ถึงแล้วสถานีชินจูกุ ในระหว่างนี้นะครับ พวกเราก็รอรถไฟที่จะออกเดินทางอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็เลยประมาทไปนิดนึงครับ เกือบตกรถไฟ เพราะคิดว่าขบวนรถไฟที่จอดอยู่น่ะ ไม่ใช่ขบวนรถไฟที่เราจะขึ้นครับ พวกเราก็เลยลีลาไม่ได้ขึ้นไปสักทีนะครับ สุดท้ายเกือบตกขบวนนะ แต่ก็ยังไหวตัวทัน ขึ้นทันครับ โลกเลยครับ แล้วผู้โดยสารก็เต็มรถไฟเลยด้วย ส่วนหนึ่งที่เราไม่แน่ใจเพราะว่าหน้าตาขบวนรถไฟเนี่ยไม่ใช่ Fuji Excursion แบบขบวนอื่นนะครับ ซึ่งจากที่ทำการบ้านมาจะหน้าตาเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ระหว่างทางครับ เราก็ได้เห็นขบวนรถไฟฟูจิ อะไรนะเนี่ย and View Experience อะไรสักอย่างครับ สวยดีครับ ก็เลยถ่ายมา วันที่ไปถึงสถานีนะครับ ก็คุณฟูจิซังมีเมฆหมอกบังอยู่นิดหน่อยฮะ แล้วเราก็ไปซื้อพาสสำหรับขึ้นรถบัสทั้ง 2 วันครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแล้วฮะ จะขึ้นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ แล้วที่พักเนี่ย ที่ Hotel Mifujien เนี่ย คือจริงๆเขามีบริการรถรับส่งด้วยนะครับ เป็นรถตู้ แต่ว่าเราไปถึงช่วงประมาณบ่ายครับ โทรไปติดต่อให้เขามารับ เขาบอกไม่ไปรับนะครับ ต้องรอเวลาเช็คอิน ซึ่งน่าจะ 3 โมงหรือ 4 โมงเย็นนะครับ เราก็เลยตัดสินใจใช้รถบัสครับ เดินทางไปเช็ค ไว้ฝากกระเป๋าไว้ก่อนครับ แล้วเราก็ไปเที่ยวที่โออิชิพาร์คครับ กว่าจะไปถึงก็เป็นช่วงเย็นแล้วครับ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงใบไม้ผลิเดือนพฤศจิกายน อากาศก็จะค่อนข้างหนาวครับ แล้วก็มืดเร็วหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ยังพอได้ถ่ายรูปคุณฟูจิซัง ตอนที่ไม่สวมหมวกแล้ว ได้รูปมาเยอะพอสมควรเลยครับ อย่างเช่นรูปนี้ รูปนี้ ช่วงนั้นเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสียังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีบางหย่อมครับที่แบบสีแดง อย่างที่ถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้ครับ หลังจากนั้นเราก็นั่งรถบัสต่อไปที่โมมิจิคอริดอร์ครับ หรืออุโมงค์ต้นไม้นั่นเอง เป็นต้นไม้เปลี่ยนสีที่แบบก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเต็มที่ครับ และนี่ครับ เราหาข้าวมื้อเย็นกินที่ร้านอาหารร้านหนึ่งใกล้ๆกับที่พักของเราเลยครับ โชคดีมากไม่ต้องรอคิวนานจนเกินไป เนี่ยครับ เรากลับมาที่โรงแรมครับ จะเห็นว่ามีกระเป๋าฝากไว้ พามาดูบรรยากาศในห้องพักหน่อยนะครับ ก็ห้องพักเนี่ยจะเป็นลักษณะญี่ปุ่นจ๋ามากเลย มีความเก่านิดนึงอะครับ แต่ว่าเขาบำรุงรักษาดีมาก ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็วิวคุณฟูจิซังด้วยนะครับ แต่ตอนกลางคืนนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยครับ มีขนม เป็นรูปคุณฟูจิซังให้กินนิดหน่อยด้วยครับ ที่นี่มี Wi-Fi ให้ครับ แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่ามีบริการรถรับส่งที่สถานีเวลาอะไรบ้าง ห้องน้ำห้องท่าก็ดีเลยครับ อย่างส้วมนี่ก็เป็นแบบอัตโนมัติสไตล์ญี่ปุ่นฮะ ปุ่มกดเยอะแยะไปหมด ดีมาก ดีมากเลย และนี่ครับไฮไลท์ของเรา ช่วงเช้าๆครับประมาณ6โมงเช้าได้ ตื่นมาดูคุณฟูจิซังตอนเช้าครับ บอกเลยว่าสวยมาก มากจริงๆ ตอนนั้นแสงยังไม่ค่อยเยอะนะครับ พอสายๆหน่อยก็ จะมีแสงเยอะขึ้น ก็จะสว่างขึ้น ก็จะมีสีสันที่เป็นแบบ สว่างขึ้น ฟ้าๆขึ้น แตกต่างจากตอนเช้า อะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนก็ต้องมีสักช็อตครับ ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวเช้ากันครับ ข้าวเช้าของที่นี่รวมแล้วนะครับ ในค่าห้อง ซึ่งก็ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลย จะบอกว่า ตอนแรกนึกว่าจะได้ไปกินข้าวที่ห้องอาหารนี้ครับ ก็ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ห้องอาหารเช้าของที่นี่
อันนี้เหรอ
อยู่ทางนี้ครับ ซึ่งมันเป็นทางที่แบบ เอ๊ะ มันเหมือนทางตันนะฮะ
โอ้ยขวามือ
แต่ความจริงแล้วมันคือประตูครับ ที่สามารถเปิดได้ แล้วก็พบว่ามันดีมากเลยครับ เพราะว่าห้องอาหารเช้าที่นี่ ลูกค้า แขกที่มาพักเนี่ย จะได้เห็นคุณฟูจิซังระหว่างกินข้าวไปด้วยแบบนี้อีกแล้วครับ นี่ครับ อาหารจะเตรียมไว้แล้ว ก็
ありがとう。
อาหารจะออกแนวแบบญี่ปุ่นจ๋ามากเลยครับ
ありがとう。
แล้วก็มีความแบบ
失礼します。
สุขภาพดี healthy clean clean มาก
はい。プレート。で、こっちが
จะเห็นว่าบนโต๊ะจะมีเลขห้องอยู่นะครับ
お水。そして、
เป็น
あ、サラダがないね。ちょっと待ってね。
เลขห้องที่แบบ
そして、ドレッシングが
ลูกค้าแต่ละคนก็จะได้นั่งทานบน
ちょっとお待ちくださいね。
ที่โต๊ะที่เขาได้จัดเตรียมไว้แล้วอะครับ
すぐご飯。
เราจะเลือกโต๊ะไม่ได้แล้วล่ะครับ ในระหว่างนั้น คุณพนักงานหญิงสูงวัยเนี่ยก็จะ เอาข้าวมาให้มาจุดไฟให้อะไรอย่างเงี้ยครับ คืออลังการมากต้องบอกเลยอาหารเขาอลังการ ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ถูกปาก บางคนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารแบบ clean clean healthy มากเลย รวมๆก็ถือว่าดีนะ มันดีด้วยวัตถุดิบดีด้วย อาหารที่แบบ มันแบบ ญี่ปุ่นจ๋าแบบ clean clean healthy อะครับ เนี่ยแหละครับไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ วิวคุณฟูจิซังแบบนี้แหละครับ แต่จะเห็นว่าห้องพักเราเนี่ยเป็นห้องพักที่เหมือนอยู่ด้านลึกเข้ามาจากถนนใหญ่ครับ มันก็เลยมองเห็น หลังคาอยู่บ้าง หลังจากนั้นก็มาเข้าออนเซ็นครับ ที่นี่บอกเลยว่าออนเซ็นวิวฟูจิซังสวยมาก มากๆเลยครับ มันเป็นไฮไลท์หนึ่งของ ที่พักนี้เลยครับ ห้ามพลาด แต่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะฮะ มีตู้กดน้ำด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะได้น้ำอัดลมน้ำอะไรต่างๆ กินในระหว่างที่พักที่โรงแรมเนี่ย ก็มีให้กดได้ครับ อันนี้พามาดูห้องพัก ละเอียดละเอียดนิดนึงครับ ห้องอาบน้ำนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว้างดีทีเดียว เป็นแบบอ่างนะ เราต้องยืนในอ่างอาบน้ำนะครับ ต้องบอกว่าห้องพักนี้ค่อนข้างกว้างใหญ่ดีทีเดียวครับ พื้นก็เป็นเสื่อ สไตล์ญี่ปุ่นจัดๆเลย ญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ วิวฟูจิซังก็ดูไปกี่รอบกี่รอบ ปังจริงๆฮะ จะเห็นว่าพอเราทานข้าวเสร็จมาแล้วเนี่ย ทางที่พักเขาก็เหมือนแอบมาเก็บที่นอนครับ เรียบร้อยเลยอ่ะ ตู้กดน้ำครับ มีตู้กดไอติมด้วยเหอะ นี่ ก็ถ้าใครต้องการที่พักริมทะเลสาบคาวากุจิโกะ แล้วก็เห็นวิวคุณฟูจิซังแบบปังๆอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำที่นี่ครับ อยากแนะนำเลย ถึงแม้ว่าวิวคุณฟูจิซังอาจจะไม่เต็มตามาก เพราะอย่างที่เห็นนะครับ จะมีภูเขาบางส่วนบังบ้างนะครับ แต่ผมว่าโอเคเลยครับ โอเคเลย เป็นที่พัก
เออนี่ไม่เห็นงัดเลย
สไตล์ญี่ปุ่นเรียวกังแบบแท้ๆเลยครับ ดีครับผม นี่เราจะเช็คเอาท์นะครับ ช่วงสายๆ แล้วก็ ใช้บริการ รถรับส่งของทางโรงแรมครับ เพื่อไปที่สถานีคาวากุจิโกะ เป็นรถตู้ครับผม ขามาอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า เรา มาถึงก่อนเวลาเช็คอินครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าโรงแรมก็จะเห็นวิวคุณฟูจิซังแบบนี้อีกแล้ว อันนี้ครับเป็น รถตู้ที่ให้บริการรับส่ง แขกของโรงแรมครับ ไปส่งที่สถานีคาวากุจิโกะ คือพวกเราตั้งใจว่า จะไปที่สถานีคาวากุจิโกะแล้วก็ ฝากกระเป๋าไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ครับ แล้วเราก็จะนั่งรถบัสกลับมาเที่ยว ตามจุดต่างๆอีก อันนี้เราลองเดินสำรวจดู บริเวณริมทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับ นี่ครับด้านนอกของโรงแรม เป็นสไตล์ที่ดูเก่าๆหน่อยนะครับอนุรักษ์นิยมมากเลย และนี่ก็เป็นร้านอาหารที่เราไปกินเมื่อคืนนี้ครับ จะบอกว่าเมื่อคืนนั้น ที่กินเนี่ยคนเยอะนะครับ แต่เราโชคดีตอนที่เราไปเราไม่ต้องรอคิวอะไรเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าหลังจากนั้นปรากฏว่ามีคนรอคิวเยอะเลยครับ โชคดีมากๆ แต่ก็ได้อาหารช้าอยู่ครับ อีกวันหนึ่งเนี่ย เราไปเที่ยวที่โออิชิพาร์คอีกแล้วครับ ไปเก็บรูปบรรยากาศตอนที่มันแสงสวยๆจัดๆอย่างนี้หน่อย ซึ่งก็สมดังใจหวังฮะ แสงสวยดีมากๆ ไม่มีเมฆบังคุณฟูจิซังเลยครับ และนี่ก็เป็นโซนบางจุดนิดๆหน่อยๆครับ ที่มีต้นไม้เปลี่ยนสี ใบไม้เปลี่ยนสี สีแดงๆ สดสวยมาก ยังพอโชคดีอยู่ครับ คนก็แห่มาถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ ถ่ายรูปคุณฟูจิซังติดกับใบไม้สีแดงๆอันเนี้ยจากต้นเนี้ยนะครับ บอกเลยว่าใครมาคาวากุจิโกะควร มาที่นี่ครับโออิชิพาร์ค คือไม่ควรพลาดจริงเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นมุมถ่ายรูปที่แบบสวยมาก องุ่นที่นี่ก็อร่อยนะครับ องุ่นไซมัสคัทของญี่ปุ่นแท้ๆ แพงหน่อยแต่อร่อยจริงฮะ แล้วเราก็แวะที่โมมิจิคอริดอร์อีกแล้วครับ อุโมงค์ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบไม้มีการเปลี่ยนสีไปเยอะมากอยู่เหมือนกัน ช่วงกลางๆพฤศจิกายน แต่ก็ยังไม่เต็มที่ครับ ยังไม่พีคสุด แต่ก็ เลือกไม่ได้เนอะ เขาเปลี่ยนสีไปขนาดนี้ ก็ต้องขนาดนี้ แค่นี้ คุณฟูจิซังเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยไปหมดเลยครับ ถ่ายรูป ออกมาคือดีปังมาก อันนี้ครับขากลับเราจะนั่ง รถไฟขบวนฟูจิเอ็กเคอร์ชันครับ คราวนี้เราจะได้นั่ง ตัว รถไฟฟูจิเอ็กเคอร์ชันของแท้แล้วล่ะครับผมจะพาไปดูหรอครับว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเป็นยังไง นี่ครับมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ คือตอนแรกอะไม่เห็นแบบนี้ ไม่เห็นหน้าตาแบบนี้ ขามาก็เลยลีลาไม่ยอมขึ้นไปบนขบวนรถไฟ ลำนั้นนะครับ ขบวนนั้นครับ ก็เลยเกือบจะตกขบวนครับ มีขบวนรถไฟ ที่จอดอยู่ข้างๆครับ ลายน่ารักมาก นี่ครับ ฟูจิเอ็กเคอร์ชันของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เรานั่งขบวน ตอนบ่ายๆครับ ถึงแม้ยังไม่ได้เวลาเราก็สามารถ
A red lamp.
ขึ้นมารอที่รถไฟได้เป็น
However,
ชั่วโมงอยู่ครับ
even though the seat is being reserved for a later point
นี่ ครับ ที่วางสัมภาระก็จะ เยอะ
by another passenger.
อย่างนี้สะดวก สบายมาก
If so, the seat lamp will turn yellow
เบาะก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ
before arriving at the station where that passenger will board,
ขบวน ฟูจิเอ็กเคอร์ชัน 36
and we ask you to please give up your seat at that time.
สำหรับ กลับไปที่สถานีชินจูกุ ครับ
Restrooms are available in cars 1 and 2. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone,
นี่ครับมันต้องแบบนี้ ครับ ฟูจิ เอ็กเคอร์ชันของแท้
please go to the end.
ได้หรอ แล้วแต่มันขบวนเข้า
มีที่แขวนของด้วยนะครับ นี่ครับ มีช่องเสียบชาร์จ วางขวดน้ำได้ ดีงามพระรามสี่เลย แล้วขบวนรถไฟก็ออกจากสถานีคาวากุจิโกะแล้วครับ บายบายคุณฟูจิซัง จะบอกว่าตอนออกจากสถานีนะครับ รถไฟ เหมือนกับว่า เคลื่อนตัวถอยหลังนะครับ แต่ก็แค่ชั่วคราวแป๊บเดียวเองครับ ไม่นานเราก็มาถึงแล้วครับสถานีชินจูกุ เป็นเวลาประมาณเกือบๆ5โมงเย็นครับ นี่ครับ เจ้ารถไฟขบวน Fuji Excursion ถ้ามีโอกาสอยากให้มันนั่งจริงๆครับ ยิ่งถ้ามีโตเกียว Wide Pass แนะนำเลยครับ ให้มานั่งเจ้าขบวนรถไฟนี้ครับ จบแล้วครับสำหรับการพาไปเที่ยวทักทายคุณฟูจิซัง 2 วัน 1 คืน แล้วก็พักที่โรงแรม Mifujien ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย